เอาละครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกตัวรันเดลต้านะครับที่สามารถใช้ได้นะครับ เป็นตัวล่าสุดนะครับของทาง Official นะครับ แต่ต้องไป get key นะครับ เดี๋ยวจะมาสอน get key ไปในตัวด้วยนะครับ ก็นะครับอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวจะน้องๆจะต้องโหลดตัว Delta หรือตัวรันนะครับทาง Official ก่อนนะครับ แล้วให้น้องๆนะครับรันเข้ามาในเกมใช่ไหมครับ หรือ map ที่น้องๆต้องการที่จะใช้สคริปต์นะครับ ให้น้องๆมาเลือกที่หัวข้อที่สอนนะครับ พอเราได้เป็นมันจะขึ้น copy link ใช่ไหมครับ ให้น้องๆกลับไปหน้าหลักครับเข้าเบราว์เซอร์ที่น้องๆมีนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่าต่างๆนะครับแล้วทำการเอาลิงก์มาวางครับ พอน้องๆลิงก์มาวางใช่ไหมรอสักครู่ครับให้มันตรวจสอบให้เรากดยืนยันว่ามนุษย์ไปนะครับมันเป็นการบอทนะพอเราเนี่ยมันจะขึ้นเป็น key แบบนี้ใช่ไหมครับคือขั้นตอนแรกนะครับน้องๆจะได้ยังไม่ได้น้องๆยังไม่ได้ key แบบนี้นะครับจะมีให้ทำก็คือกด continue นะครับแล้วก็มันจะขึ้นมาอีกเว็บหนึงนะครับให้น้องๆกด continue อีกครั้งหนึงนะครับก็จะได้ key เป็นแบบนี้ให้น้องๆกด copy นะครับแล้วก็กลับมาที่ Roblox ของเรานะครับคัดลอกนะครับทำการใส่ key ของตัวเองลงไป ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับก็จะได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะรันสคริปต์ได้นะครับ โดยที่กดรูปจอยนะครับ แล้วก็ใส่สคริปต์ที่เราต้องการจะรันลงไปนะครับ ก็เท่านี้ก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับตัวรันนะครับจะเป็นของ Official นะครับ น้องๆก็ไปโหลดได้นะครับลิงก์ตัวรันจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ไปโหลดแล้วก็ get key ให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะรันสคริปต์ได้เลยนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้สคริปต์เจอกันวัยรุ่น